ทุกคน นี่ อยู่นี่แล้ว ให้ดูใกล้ๆเนี่ยพี่ตั้มเขาจะทำอย่างนี้ครับมันจะมีลายแบบนี้นี่ดับเหมือนพวกรถทามิยาเลยนะเนี่ยสติกเกอร์เหมือนทามิยาเลยแล้วก็เราเอามาแปะเขาทาบกันแบบนี้เลย มันเลยเหมือนจริงเป๊ะๆเลยครับ roll bar ที่เหมือนกับ STW รถแข่งของตัวจริงเลยเรียกว่า roll bar ของทามิยาเป็นยังไงเนี่ยผมแกะแบบ roll bar มาแบบนั้นเลยจะไขว้เข้าด้านหลังแบบนี้เลยนะครับเนี่ยจอเราทำเป็นจอ stack แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเราสามารถ control ได้เลยว่าอยากให้รถเราเนี่ยสูงต่ำจากตัวแอปนี้เลยคือสะดวกมากเท่มากทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาว Bimmer Guy นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW นะ เทปนี้ผมบอกเลยโคตรตื่นเต้น หลายคนคงเห็นเนาะ ผมเนี่ยทำรถคันสีเขียวเป็น E36 Class 2 นะครับของ3มงกุฎแบบ replica เลยแบบถอดแบบเลยนะครับแล้ววันนี้ทุกคน ผมจะมารับรถไปหาอาเปาะแล้วแต่ก่อนเราจะไปนะครับผมเนี่ยมีนัดกับร้านสติกเกอร์ที่ผมติดสติกเกอร์อยู่ครับก็เลยถือโอกาสจะพาเพื่อนๆมาดูว่าขั้นตอนการติดสติกเกอร์รถแข่งเนี่ยเขาติดยังไงซึ่งร้านนี้ครับเขาเป็นร้านติดสติกเกอร์รถแข่งนะส่วนใหญ่เนี่ยรถที่ขับในสนามแข่งอะไรเนี่ยก็มาติดร้านนี้เจ็ตสกีอะไรก็มาติดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนการติดสติกเกอร์รถแข่งเนี่ยเขาติดกันยังไงบ้าง ทุกคน นี่ อยู่นี่แล้วเฮ้ยตื่นเต้นว่ะร้านนะครับร้านอยู่ตรงกาญจนานะเส้นกาญจนาใช่ป่ะ
เส้นกาญจนา
ตัวจริงโคตรหล่อนี่พี่นีนะ
สวัสดีค่ะ
ร้าน Tncsticker ใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้าน TNC Sticker ค่ะ
ตอนที่เราทำรถเนี่ยคือจริงๆผมกับพี่นีเนี่ยเรารู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วประมาณ 5-6 ปีแล้วผมก็โพสต์คันนี้ขึ้นไปพี่นีบอกว่าลืมนีได้ไงคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากเรารู้จักกันมานานแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่นีอันนี้คือติดสติกเกอร์เรียบร้อยหมดแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ยังมีเหลือเก็บงานอีกบางชิ้นนะคะ
อ๋อ
บางชิ้นบางส่วนนะคะ ที่จะต้องเก็บงาน
โอ้ดีเลยเฮ้ยนี่ขนลุกจริงนะเนี่ย คือเห็นแล้วแบบตื่นเต้นคือตัวจริงตอนแรกมาแบบไม่ติดก็สวยแล้วนะพอติดสติกเกอร์ไปเนี่ยแบบสวยกว่าเดิมอีกคือไหนๆวันนี้เจอเจ้าของร้านแล้วนะครับขออนุญาตเลยรบกวนพี่นีคุณนีพาเดินดูได้ไหมครับว่าแบบขั้นตอนกว่าจะมาเป็นรถแบบนี้เราต้องทำยังไงติดสติกเกอร์ยังไงได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ได้นะเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าขั้นตอนการติดสติกเกอร์เนี่ยก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงมาก่อนไปด้านในใช่ไหมครับโอเคครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะไปดูกันค่ะ
เจ็ตสกีก็ติดอะครับ
ใช่ค่ะ เจ็ตสกีของเราก็มีติดนะคะ พร้อมออกแบบให้ด้วยเลยค่ะ
อ๋อนี่คือลายที่คุณนีออกแบบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการติดเจ็ตสกีกับการติดรถมันต่างกันไหมครับ
ก็จะค่อนข้างต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นงานหุ้ม inkjet ทั้งลำค่ะ
แสดงว่าพวกนี้มันโดนน้ำมันก็ต้องหุ้ม inkjet อ๋อทั้งลำเลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยแล้วความติดยากง่ายต่างกันไหมครับระหว่างติดรถกับติดพวกเจ็ตสกีพวกเรือ
เจ็ตสกีติดยากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยลำนู้นนะคะก็อันนั้นก็จะหุ้มแบบทั้งลำเลย
ไหนดูลำนี้สิ อ๋อเข้าใจแล้ว
หุ้มทั้งลำเลย
มันมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้แล้วเราหุ้มแบบหุ้มหมดแบบนี้เลย
ใช่ใช่คือเราจะต้องหุ้มไม่ให้เห็นสีเดิมเลยแล้วก็ด้วยที่ว่าเจ็ตสกีเนี่ยค่ะเขาจะมีความโค้งความเว้าที่ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ
อยากรู้ว่าแล้วตอน draft ให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแสดงว่าเราก็ต้อง draft เจ็ตสกีขึ้นในคอมพิวเตอร์ก่อน
ใช่ค่ะ
เนี่ยอยากรู้ขั้นตอนนี้มากเลยครับว่าเด็กที่ draft สติกเกอร์ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอน draft สติกเกอร์กันนะครับดีรถผมมันเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไงครับเนี่ยแสดงว่ามีรูปรถผมตอนที่ก่อนที่จะติดสติกเกอร์ไหมเอ่ยมีไหมครับ
ถ่ายรูปก่อนติดสติกเกอร์ก่อนนะคะถ่ายรูปแล้วก็เอารูปเข้ามาแล้วก็เอาวางตัวหนังสืออย่างเงี้ย
ผมส่งรูปจริงให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่เขาเอารูปจริงเนี่ยมาเทียบแบบนี้เลยนะมีหน้าสเกลรถผมมาเลยเป๊ะหมดเลยพอได้ draft อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาสั่งตัด
เช่นสังกะสีตรา3มงกุฎอันนี้นะคะพวกนี้ก็จะเป็นงานตัดเราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ตัดแล้วก็ส่วนในของเชลแล้วก็ของโลโก้ตัวอื่นๆเราก็จะใช้เป็นงานปริ้นเราก็จะใช้อีกเครื่องหนึ่งแต่ละงานก็จะมีลักษณะงานที่ต่างกันบางชิ้นงานเราก็ต้องเป็นตัดบางชิ้นงานเราก็ต้องเป็นปริ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่างสมมติเขาไม่มีแบบมาให้ล่ะคุณนีเราทำยังไงเราต้องออกแบบลายใครเป็นคนออกแบบครับ
ก็เนี่ยค่ะพี่ตั้มเขาเป็นคนออกแบบกราฟิก
อ๋อนี่คนนี้คนออกแบบลายรถแข่งเลย
ใช่ใช่เป็นคนออกแบบก็คือเราจะต้องขอ guideline ลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้ประมาณไหนอยากได้โทนสีประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยขอ guideline ก่อนคร่าวๆเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอามาปะติดปะต่อค่ะ
ให้ดูใกล้ๆเนี่ยพี่ตั้มเขาจะทำอย่างนี้ครับผมมา draft เนี่ยพี่ตั้มเขา draft สติกเกอร์ขึ้นมาเห็นไหมครับพอดูแบบตัวจริงแล้วปุ๊บพี่ตั้มขยายให้ดูหน่อยได้ไหมเอ่ย นี่ให้ดูครับ มันจะมีลายแบบเนี้ยนี่ draft เหมือนพวกรถทามิยาเลยนะเนี่ยสติกเกอร์เหมือนทามิยาเลยแล้วก็เราเอามาแปะ อ๋อเรา draft ขึ้นมาโอ้โหแบบเหมือนจริงมากอ่ะ ทุกคนนี่ไงเนี่ยเขาทาบกันแบบนี้เลย มันเลยเหมือนจริงเป๊ะๆเลยครับ เข้าใจแล้ว นอกจากแบบทำรถแข่งแล้วเนี่ยพวกรถขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถขนส่งห้องเย็นรถขนอาหารขนอะไรอย่างเงี้ยถ้าบริษัทไหนเนี่ยอยากได้การติดสติกเกอร์นะครับจะเป็น wrap จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยสามารถทุนนี้คุณนี้ก็รับทำนี่
รับค่ะรับทำหมดเลยค่ะที่อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสติกเกอร์ค่ะรับหมดเลยไม่ว่าจะติดกระจกบ้านกระจกออฟฟิศอะไรอย่างนี้ทำได้หมดนะคะ
ผมเห็นใช่ไหมครับ ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างแม้จะติดตู้เย็นติดแอร์ติดอะไรอย่างนี้ทำได้หมดค่ะที่เป็นสติกเกอร์ค่ะ
อ๋อโอ้โหอันนี้สติกเกอร์ร้านยางครับร้านบุญยางชลบุรีก็มาติดที่นี่แต่ว่าต้องขับรถมาติดเองไม่ได้
ส่วนมากแล้วถ้าเป็นรถที่สามารถขับมาได้เขาก็จะขับมาติดที่นี่แล้วก็ถ้ารถที่ขับไม่ได้เขาก็จะสไลด์มา
อือฮึ
แต่ถ้าแบบบางเคสอะค่ะที่ลูกค้าไม่สามารถสไลด์มาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะให้ไปติดนอกสถานที่ ก็มีค่ะ
เดี๋ยวนะมีบริการติดนอกสถานที่ด้วยคือเรา draft ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นงานที่นี่เลยแล้วก็เอางานสติกเกอร์ทุกอย่างไปติดที่ร้านลูกค้าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ แสดงว่าอย่างอู่อย่างเงี้ยสมมติว่าส่งงานมา draft เรียบร้อยแอปพูแบบแล้วก็หยิบสติกเกอร์เนี่ยกลับไปติดโดยที่ไม่ต้องสไลด์มาก็ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่ตั้มนะครับให้พี่ตั้มเขา draft แบบสติกเกอร์ก่อนเดี๋ยวเราไปดูว่าพอได้แบบแล้วเนี่ยตอนตัดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตอนตัดกันครับ นี่เครื่อง inkjet ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เครื่อง inkjet
มีกี่เครื่องเนี่ยอันนี้เครื่องกลางเครื่องใหญ่โอ้มี1เครื่อง2เครื่อง3เครื่อง4เครื่อง5ทุกคนมี6เครื่องนะเครื่องใหญ่สุดคือ2ตัวนี้ลายรถทั้งคันคือตัดด้วยตัวเดียวเลยหรือปริ้น
ค่ะปริ้น
ตัวนี้ปริ้นด้วยตัวเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ปริ้นก็จะปริ้นออกมาเป็นแบบมีสีมีรูปภาพอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
พอเราเนี่ย draft เสร็จแล้วเราก็จะสั่งมาปริ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเครื่องเล็กก็คือสั่งตัดจากในนั้นเลยถูกไหมครับถ้าเป็นชิ้นเล็กที่ตัดได้คือตัดเลยคืออย่างในห้องนี้ต้องติดแอร์ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเครื่องพวกเครื่องปริ้นพวกนี้ต้องอยู่แอร์
อันนี้กำลังคุมงานสีอยู่ใช่ไหมครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
ครับกำลังทำพลาสติกเรืออยู่ครับ
ติดเรือ
ใช่ครับผม
เรือแบบเป็นเรือสปีดโบ๊ทเรือเจ็ตสกีอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับผม
อันนี้เรือใหญ่มากเลยนะเนี่ย เพราะว่าถ้าดูจากนี้แล้วเนี่ยความยาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า12เมตรแน่ๆเลย ตัวมันยาวสติกเกอร์หัวถึงท้ายนี้เท่าไหร่ครับ
10 กว่าเมตรครับผม
10 กว่าเมตรเนาะเพิ่งเห็นครับคุณนีเป็น dealer ของ Avery Dennison ด้วยซึ่งฟิล์มเจ้านี้นะเป็นเจ้าที่แบบสปอนเซอร์ผมตั้งแต่ต้นปีแล้วที่นี่เป็นศูนย์รับติดตั้งด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คนมาติดฟิล์ม Avery Dennison เยอะไหมครับ
ก็ มีเรื่อยๆนะคะ
แฟนผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่เคยชอบเลยนะรถติดฟิล์มใสเนี่ยตั้งแต่เอาไปติดฟิล์ม Avery Dennison เนี่ยนะครับคือเขาบอกเลยว่าไปต่างจังหวัดเขาไปอย่าลืมนะครับเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกานะครับรับประกันถึง8ปีเต็มนะสะท้อนความร้อนได้ 99.99% ด้วยครับเดี๋ยวระหว่างรอติดสติกเกอร์นั่งคุยกับคุณนีหน่อยดีกว่าครับของคุณนีเนี่ยบริการที่ร้าน
ได้ค่ะ
Tncsticker มีทำอะไรบ้างครับ
ก็ของเรานะคะก็จะมีติดสติกเกอร์ที่เรียกว่าสติกเกอร์ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับสติกเกอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบรถกระบะรถซิ่งรถแข่งรถบ้านหรือใดๆที่เป็นสติกเกอร์ทำหมดเลยนะคะแล้วก็เราจะทำในเรื่องของพวกงานป้ายไวนิลป้าย
ครับ
PP board ด้วยนะคะแล้วเราก็ทำเกี่ยวกับพวกฉลากสินค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้จักคุณนีเนี่ยตอนนั้นก็คือคุณนี wrap รถใช่ไหมครับทำเรื่อง wrap รถทำเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่
ติดสติกเกอร์ทำมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าดูจากในทะเบียนการค้านะคะ25 ปีแต่จริงๆแล้วอ่ะ25 ปีบวกก่อนเนี้ยก็คือจะเป็นแค่การตัดสติกเกอร์เป็นแผ่นเล็กๆแล้วก็ใช้มือตัดเมื่อสมัยก่อนเนี้ยเครื่องเนี่ยแพงมากก็จะไม่มีเงินพอที่จะซื้อเครื่องใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อก่อนเกิดไม่ทันนะคนตัดสติกเกอร์เนี่ยเขาจะซีล็อก แล้วก็แปะไปบนสติกเกอร์สี
อือฮึ ใช่เอากาว
แล้วก็ติดกระดาษกาว
ทา
ทาปุ๊บแล้วก็ตัดตามถ้าหลายสีก็ต้องทำหลายครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าใช่ไหมเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นแบบนั้นเลย
เมื่อก่อนคือต้องมีแล้วใบคัตเตอร์เนี่ยจะเป็นใบแบบใบเฉียงคือมันต้องคมกว่าปกติก็คือ
ใช่
ถ้าเกิดแบบคำว่าตัดสติกเกอร์สมัยก่อนก็คือสมมติสติกเกอร์คุณมี3สีก็ต้องตัด3ครั้งแล้วก็มาแปะทับรวมกันให้มันกลายเป็นสติกเกอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตั้งแต่ยุคนู้น
มีอยู่ในรุ่นยุคนั้นเลย
ยุคนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเริ่มทำตั้งแต่ยุคนั้นเลยเมื่อก่อนนี้เรื่องงาน wrap เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีนะคะยังไม่ค่อยมีงาน wrap แล้วก็จะมีแต่เป็นงานตัดอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างพวกงานรถแข่งอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ใช้ตัดมือทั้งคัน
แล้วมันเริ่มมาเปลี่ยนผ่านเป็นตัวตัดแบบเลเซอร์แบบปริ้นช่วงไหนครับ
อยู่ประมาณ10 ปีได้นะคะ10 ปีก็จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยก็มีมาก่อนหน้านั้นแหละแต่ด้วยที่ว่าเมื่อก่อนนี้เครื่องจะแพงมาก แพงใช้คำว่าแพงมากเลยเรายังไม่มีทุนพอที่เราจะซื้อเครื่อง
ครับ
แต่พอมาสัก10 ปีหลังจากที่เราเริ่มเรียนรู้การตัดสติกเกอร์เราก็เริ่ม ซื้อเครื่องค่ะ
การ wrap สติกเกอร์เนี่ยผมเห็นบางร้านทำ10,000เดียวก็ทำได้ 20,000 30,000 40,000 ราคามันต่างกันที่อะไรครับ
ที่ราคาที่ต่างกันนะคะก็คือในเรื่องของราคาฟิล์มค่ะแต่ละฟิล์มแต่ละบริษัท ซึ่งคุณภาพของฟิล์มแตกต่างกันมากนะคะในเรื่องของต้นทุนก็คือ1และ2ในเรื่องของ ทีมช่างถ้าจะให้ได้มาตรฐาน งานช่างเก่งๆงานเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะราคาสูงนิดนึง
คือรู้จักกันมาก่อนก็จริงนะครับแต่ผมไปย้อนดูงานก่อนนะเริ่มติดสติกเกอร์รถแข่งมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ สติกเกอร์รถแข่งนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ
เห็นมีติดทั้งเรือแข่งด้วยรถแข่งด้วย
ใช่
มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่แปลกๆที่ติด
ติดเครื่องบินด้วย
เครื่องบินก็ติดเหรอครับ
ใช่ค่ะไปติด พนักงานก็จะนั่งรถจากที่เนี่ยค่ะไปติดที่เชียงใหม่เครื่องบินไปติด
รถยนต์เครื่องบินเรือ
ค่ะ เรือลำใหญ่ๆที่แบบว่าลำใหญ่มากๆเลยก็มีนะคะที่ลากมาติดที่หน้าร้านก็มีแล้วก็ให้เราไปติดที่ท่าเรือแถวแถวพระราม
อ่าฮะ
5อะไรเงี้ยพัทยาก็มี
จากติดสติกเกอร์แล้ว wrap เปลี่ยนสีรถยนต์ทำไหมครับ
และเปลี่ยนสีเราก็ทำด้วยนะคะ
มี wrap เปลี่ยนสี wrap ใส
แรปเปลี่ยนสีแรปใสกันรอยหรือว่าจะแรปเฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะ
ติดต่อมาได้นะ Tncsticker นะครับทักหาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้มีน้องที่รับงานของผมเนี่ยชื่อน้องกุ๊กโหน่ารักมากน้องดูแลดีมากจริงครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูงานก่อนน่าจะใกล้แล้วนี่
น้องปุ๊กค่ะ ได้เลยค่ะ
ทุกคนวันนี้ผมติดสติกเกอร์เสร็จเนี่ยต้องบอกเลยนะ3เทปติดกันนี้นะครับรับรถเสร็จปุ๊บพาไปพอดแคสต์กับอาเปาะนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่ารถของทีม3มงกุฎตัวจริงที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตอนติดสติกเกอร์อีกรอบหนึ่งครับ คัน3มงกุฎคันนี้น้องใบตองผมตั้งชื่อว่าน้องใบตองนะครับหน้าตาเป็นยังไงอ่ะชิ้นหน้านะวันนี้เราใส่ตัวนี้ครับเป็นโน้ตกระจังหน้าใส่ไปแล้วแล้วก็ชิ้นหน้าเราเติมตัวนี้ครับ เป็นของอันนี้เอาเหมือนของจริงจริงๆเลยนะ ตัวนี้เป็นแผ่นไม้อัดขนาดประมาณสัก4มิลนะครับนี่5มิล5มิล5มิลนะเครื่องยนต์เป็นเครื่อง K ครับ เครื่องเป็นเครื่อง K24 ครับเครื่องยนต์เนี่ยทำโดยพี่ตี Fast Tag นะครับแล้วก็วางโดยพี่อ้วนอู่ลุงหนวดนะสิ่งที่เราทำกับที่นี่มีอะไรบ้างก็คือมีติดสติกเกอร์รถแข่งรอบคันเลยนะครับ นะก็คือให้ทางนี้เขา draft ขึ้นให้เหมือน 100% ครับแล้วก็มาด้านข้างอันนี้ล้อเนี่ยที่เราใช้นะครับเป็นล้อสั่งตัดเหมือนลายรถแข่งจริงๆของ DTM เลยนะครับเบรก Porsche นะจับกับจาน370ครับล้อเป็นขอบ19สติกเกอร์จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยเรา wrap ของจริงก็เป็นแบบนี้นะครับคุณนี้ wrap เนียนมากมาดูใกล้ๆเลยจ้านี่ให้ดูความเนียนของเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ wrap ยากมากครับแต่ว่านี้ wrap โค้งเนียนแบบนี้เลยนะนี่ให้ดูครับนี่ความโค้งความเนียนของสติกเกอร์นะด้านในยังไม่ได้เอาของออกนะครับแต่ว่าก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในนี่ครับจะเป็นกล่อง Link Fully ใช้กล่อง Link Fully นะครับ คันเกียร์เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ถุงลมใช้ของดาวครับ นี่ถุงลมดาวนะ พวงมาลัยเปลี่ยนแล้ว จอเป็นจอ Dash Race นะครับ นี่โห ครบจริงๆ เดี๋ยวเราเหลือแผงข้างยังไม่ได้ทำนะครับ วันนี้อาเปาะมีคิวว่างก็เลยพามาเจอก่อนนิดนึงก่อนเลยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในด้านข้างให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยผมอย่างนี้เล่าให้ฟังนะ ด้านหลังเนี่ยผมซื้อรถทามิยาเลยครับ อันนี้คือแบบ roll bar ที่เหมือนกับรถทามิยาเลยนะครับ roll bar ที่เหมือนกับ STW รถแข่งของตัวจริงเลย เรียกว่า roll bar ของทามิยาเป็นยังไงเนี่ย ผมแกะแบบ roll bar มาแบบนั้นเลย จะไขว้เข้าด้านหลังแบบนี้เลยนะครับเนี่ย roll bar จะไขว้เข้าตรงนี้เลยนะ นี่ roll bar ไขว้เข้าเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนรถแข่งจริงๆ เบาะ Recaro ใช้เป็น Recaro SPG นะ ล้อเนี่ยด้านหลังเนี่ยทำเป็น Aero Disc แบบนี้นะครับ ถ้าหมุนออกนี่ ให้ดูนะ ตัว Aero Disc ตัวนี้ก็คือเราจะทำ custom ขึ้นมาใหม่เลยครับ นี่เลย เห็นไหม แล้วก็เราเวลาใช้งานก็คือเราหมุนเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ เพราะว่าตัว Aero Disc ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้ลมเนี่ยมันไม่วนกวักออกมาจากล้อทำให้ความเร็วของรถเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ดูจุดเด่นอีกอันนึงที่คนถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าหางหลังหาจากไหน หางหลังเนี่ยเป็นหางหลังทรง DTM นะครับ เป็น STW เป็นรถแข่งนะ หางหลังเป็นแบบนี้เลย ให้ดูระบบน้ำมันที่ด้านหลังครับ ด้านในจะเป็นถุงลมนี่นะ เป็นถังลมครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์เป็นวาล์วลมตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ถุงลมนะ อันนี้เป็นถังน้ำมันครับ เราตีถังน้ำมันขึ้นมาใหม่เลย ปั๊มติ๊ก แล้วก็มี ตัว regulator ระบบไฟเนี่ยเดินขึ้นใหม่ทั้งคันเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ก็ติดยางเยิงอะไรเรียบร้อย วิธีการสตาร์ทนะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยต้องบิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนครับ เป็นสวิตช์ตัดไฟนะ โอเค พอบิดตัดไฟมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟทุกอย่างจะ on turn on นะ เปิดตัวแดง ปั๊มติ๊กทำงานครับ เปิดตัวนี้ปั๊มลมทำงาน ตัวนี้ปั๊มลมนะ โอเค เห็นว่าจอเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ โอเค ผมกดสตาร์ทนะ รถสตาร์ทแล้วครับ โอเค จอเราทำเป็นจอ stack แบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่เลย ระบบไฟทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ระบบแอร์ เปิดแอร์ได้ นี่ ไฟหน้า เห็นไหมครับ ไฟหน้าใช้งานได้ ไฟหน้าใช้งานได้ ตัดหมอกพัดลมทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยครับ ดับเครื่อง นี่คือการดับเครื่องครับ ทีนี้ที่จะให้ดูคือตัวนี้ครับ ผมจะสั่งรถเนี่ยขึ้นลงจากด้านนอกให้ดู สามารถสั่งรถสูงต่ำได้จากตรงนี้เลยนะครับกดบวกขึ้นมานะเลเวล1ครับเลเวลเอาเลเวล3ก่อน โอเค ไปที่เลเวล5ครับรถสูงขึ้นอีก ทีนี้เอาด้านหลังสูงขึ้นนะครับ ด้านหน้าสูงขึ้นครับ ตอนนี้รถสูงสุดแล้วนะครับก็คือ ทีนี้ทำให้รถเตี้ยลงครับ รถเนี่ยเราสั่งหมอบแบบนี้ได้เลยนี่เอาด้านหน้าเตี้ยลงอีกครับ เราสามารถ control ได้เลยว่า อยากให้รถเราเนี่ยสูงต่ำจากตัวแอปนี้เลย คือสะดวกมากเท่มากทุกคน ทุกคนเรียบร้อย 100% เต็มแล้วนะครับ กับรถคันสีเขียวใบตองนะสามมงกุฎเลสซิ่งของผมเนี่ย ขอบคุณคนนี้มากแบบถูกใจจริงๆเลยครับ ติดสติกเกอร์นะ ทุกคันทุกจุดเนี่ยแบบดูแลอย่างดีมากๆ อยากให้คนนี้ฝากร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะนี่ก็ขอฝากร้านด้วยนะคะ ร้าน TNC Sticker นะคะครั้งใดที่อยากจะติดสติกเกอร์นะคะ ขอให้คิดถึงร้าน TNC Sticker ค่ะ TNC ของเราสามารถทำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสติกเกอร์นะคะ ไม่ว่าจะติดรถติดบ้านติดเรือติดใด ๆ ติดแม้แต่ติดแอร์ติดตู้เย็นได้หมดนะคะ อยากให้คิดถึง TNC ค่ะร้านของเรานะคะอยู่ในซอยกาญจนา 6 ค่ะ อยู่เลยโรงเรียนอนุบาลเลิศล่ามาประมาณ 50 เมตรค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยนะคะ 300 เมตร ร้านอยู่ขวามือก่อนขึ้นสะพานค่ะ
ฝากด้วยนะครับ ใครอยากติดสติกเกอร์ อยาก wrap รถ อยากได้รถสวยๆ แบบนี้ ฝากร้าน TNC Sticker ด้วย วันนี้พอดีผมต้องเอารถเนี่ยสไลด์ไปอีกที่หนึ่งที่สามมงกุฎครับขอบคุณคุณนีมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่แวดเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเราไปต่อเดี๋ยวเทปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่าพอคันนี้ ไปเจออาเปาะเจ้าของรถตัวจริงแล้วเนี่ยอาเปาะจะทำหน้ายังไงไปพอดแคสต์กับแกไปดูเทปหน้าเลยครับ ฝากติดตามรายการ Bimmer Guy นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW ด้วย พิมพ์คำว่า Bimmer Guy ตามนี้เลยนะครับ ดูจากตัวเลขหลังบ้านอยากขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ดูรายการ Bimmer Guy เนี่ยเยอะมากจริงๆ แต่เชื่อไหมครับมากกว่า 70%เนี่ยยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเลย วิธีการเดียวครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้คือกดติดตามกดกระดิ่งกด See First ไว้นะครับเพื่อนๆจะได้ดูคอนเทนต์ดีๆจากของผมนะรายการ Bimmer Guy เนี่ยแล้วอย่าลืมนะครับช่องผมเนี่ยสปอนเซอร์ยังเข้าได้ฝากติดตามรายการ Bimmer Guy รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW พิมพ์คำว่า Bimmer Guy ตามนี้เลยนะครับ